สวัสดีครับคุณ Anna วันนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
Morning ค่ะ สวัสดียามเช้า วันนี้ตื่นเช้านั่งจิบกาแฟนะคะ แล้วชมวิวจนอดใจไม่ไหว ต้องลุยลงมาถึงข้างล่างค่ะนะคะ แอ่งน้ำนะคะ แอ่งน้ำที่เป็นธารน้ำของหินปูนแถวภาคใต้เรานี่ต้องบอกจริงๆว่าใสแบบใสเหมือนกระจกอะค่ะนะคะ หลายคนลุยไปไกลถึงสวิตเซอร์แลนด์ แต่ไม่เคยรู้ว่าเมืองไทยเรามีแอ่งน้ำใสธรรมชาติ เห็นปลาเสือไหมคะ นี่มองเห็นปลาเสือเป็นฝูงเลยนะคะ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นเป็นลักษณะของกบภูเขาตัวใหญ่มาก กระโจนซึ่งหน้าเลยค่ะ นี่สังเกตน้ำนะคะ ใสจริงๆ เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำตรงนี้กันที่นี่
อุทยานแห่งชาติ
เขาปู่เขาย่า
จังหวัด
บ้านเราพัทลุงค่ะ